ไงคะ ฉันชื่อว่าเลสลี่ อายุ สิบเจ็ด ปี ยกมือหน่อยค่ะถ้าคุณชอบดูบล็อกเกอร์ คุณคิดไหมคะว่านั่นเป็นอาชีพที่ใครๆก็อยากทำ ทำให้ทุกวันนี้เต็มไปด้วยเหล่าบล็อกเกอร์มืออาชีพมากมายวายและสตรีม แล้วบล็อกเกอร์บงการคนที่ทำเรื่องแย่ๆเพื่อให้ตัวเองดัง ฉันรู้ได้ยังไงเนี่ยเหรอ ก็ติดตามช่องนี้สิคะ แล้วมาฟังเรื่องของฉันกัน ฉันเกิดในครอบครัวจนๆธรรมดาธรรมดา เรามีเงินพอซื้อของจำเป็นในชีวิต เลยไม่มีเงินซื้อของอะไรหรูหราได้ ฉันไปโรงเรียนธรรมดาธรรมดาและไม่มีทางเข้ามอดังระดับไอวี่ลีกแน่ สิ่งเดียวที่รอฉันอยู่หลังเลิกเรียนก็คือ งานเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านฟาสต์ฟู้ดใกล้ๆนั่นเองค่ะ ฉันเข้าใจทุกอย่างเป็นอย่างดีและไม่รู้สึกเสียใจในเรื่องนี้เลย เพราะเพื่อนๆฉันทุกคนก็เป็นเหมือนกับฉันเลยนั่นแหละค่ะ และฉันเข้าใจว่าชีวิตเราคงไม่ถูกหวยได้มีชีวิตที่ดีหรอก วันหนึ่งฉันเจอผู้ชายอยู่ที่พื้นที่ออกกำลังกายหลังเลิกเรียน เขากำลังถ่ายอะไรอยู่ มีหนุ่มหน้าตาดีที่เป็นจุดสนใจ ฉันสงสัยว่าเขาทำอะไรก็เลยเดินไปดู ปรากฏว่าพวกเขากำลังถ่ายวิดีโอลงบล็อกของหนุ่มคนนั้น เขาชื่อว่าจอห์น แถมยังมีช่องของตัวเองสำหรับลงวิดีโอเจ๋งๆของเขา เขามีทีมงานที่มีความสนใจเหมือนกันและช่วยเขาถ่ายทำ ฉันมองพวกเขาถ่ายวิดีโอและคิดว่าเจ๋งจัง ชีวิตจืดชืดของฉันมีสีสันขึ้นแล้ว ฉันอยากคุยกับพวกเขาเหมือนกัน เมื่อจอห์นได้ยินแบบนั้นเขาก็ยิ้มและบอกว่าได้สิ ฉันตามหาคนไอเดียบรรเจิดเสมอ ยิ่งน่ารักแบบเธอยิ่งชอบเลย เขาใจดีกับฉันสุดๆ และแล้วฉันก็ได้เข้าร่วมทีมกับจอห์นนี่ เราถ่ายทำวิดีโอกันหลายตัวแล้วเรื่องนี้ยิ่งทำให้ฉันตื่นเต้นมากขึ้นทุกวันเลย ฉันเริ่มอยู่ที่สตูดิโอของเขาบ่อยขึ้นเรื่อยๆ และขาดการเรียนหลายคาบ แน่นอนว่าพ่อแม่เห็นว่าฉันเริ่มเรียนน้อยลง และพยายามเตือนให้ฉันนึกถึงอนาคตของตัวเอง แต่ฉันก็คิดอยู่นี่ไง แค่มันไม่เกี่ยวกับการเรียนเลย แต่มีงานอดิเรกทันสมัยสุดเจ๋งเท่านั้น ฉันอยากเป็นบล็อกเกอร์เพราะว่านั่นคือสิ่งที่ฉันทำให้บรรลุเป้าหมายได้ แต่ว่าโดยไม่ทันตั้งตัว ฉันสังเกตเห็นว่าจอห์นดูหงุดหงิดแล้วก็กังวลแปลกๆ ปรากฏว่าตอนนี้เขากำลังร้อนเงิน เพราะว่าช่องของเขาทำรายได้ไม่ได้เลยสักนิด และเขาต้องการเงินเพื่อเอาไปถ่ายวิดีโอใหม่ๆ แน่นอนว่าฉันช่วยเขาเรื่องเงินไม่ได้ รวมถึงเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆด้วย เพราะยังไงพวกเราก็มีแต่ความตั้งใจเท่านั้น วันหนึ่งเรานั่งอยู่ที่สตูดิโอพยายามหาทางแก้ปัญหาเรื่องเงิน เราสั่งพิซซ่าถาดใหญ่มาด้วยเงินก้อนสุดท้ายที่เหลืออยู่ และจอนนี่ก็เริ่มเปิดสตรีมออนไลน์ ได้หวังว่าจะมีผู้คนช่วยชี้ทางสว่างให้พวกเขา และมีจริงด้วย จอนนี่เกือบจะหมดหวังแล้ว แต่จู่ๆเขาก็เห็นข้อความแชทสตรีม มีผู้ชมแชทมาว่า เน่ พิซซ่านั่นถาดใหญ่มากเลยนะ พนันร้อยเหรียญเลยว่านายกินไม่หมดหรอก จอนคิดเล็กน้อย แน่นอนว่าพิซซ่าถาดใหญ่ขนาดนั้นกินคนเดียวไม่หมดหรอก แต่เงินร้อยเหรียญนั่นซื้อพิซซ่าได้ห้าถาดเลยนะ เขาก็รับพนันและยัดพิซซ่าเข้าปาก เราแปลกใจและรอดูว่าเขาจะกินหมดหรือเปล่า ผ่านไปไม่กี่นาทีกล่องพิซซ่าก็ว่างเปล่า โดยจอห์นโอดโอยว่าท้องเขาจะแตกอยู่แล้ว ผู้ชมคนที่วางพนันบอกว่าจอห์นนี่ชนะและ donate เงินมาให้เป็นจำนวนหนึ่งร้อยเหรียญ พวกเราพากันดีใจสุดๆเลย จอห์นนี่เองก็ดีใจสุดๆเหมือนกัน เพราะว่าการพนันครั้งนี้มีผู้ชมดูออนไลน์มากมายเลย พวกเขาก็ขอให้เริ่มทำอะไรแปลกๆและสัญญาว่าจะจ่ายเงินเพื่อสนับสนุนกับเขาด้วย และจอห์นนี่ก็รู้ว่าจะทำเงินจากบล็อกของตัวเองยังไง จากนั้นเขาก็ทำเรื่องผาดโผนและอำคนเล่นเพื่อเงิน เขาบอกให้ผู้ชมทิปมาถ้าอยากเห็นเขาใส่เสื้อผ้าลงไปแช่ตัวในน้ำพุ หรือว่าปีนลงในถังขยะ หรือว่าวิ่งแก้ผ้าไปรอบห้าง สตรีมของเขามีผู้ชมมากมายและทำเงินได้มากมหาศาล เขานี่เท่สุดๆไปเลยและฉันก็อยากอยู่กับเขาบ่อยขึ้นเรื่อยๆ ฉันตื่นเต้นกับไอเดียหลุดโลกของเขา ในที่สุดฉันก็ไม่ไปโรงเรียนอีกเลย ทำไมต้องไปเรียนเรื่องไม่จำเป็นด้วยล่ะฮะ ฉันชื่นชมจอห์นนี่สุดๆเลย และเขาก็ยังเรียนไม่จบม.ปลายแต่ก็กลายเป็นบล็อกเกอร์สุดเจ๋งแถมได้เงินอีกด้วยนะ ดังนั้นเช้าวันถัดมาฉันเลยบอกพ่อแม่ว่าจะไปโรงเรียนและรีบไปที่สตูดิโอของจอห์นนี่ในทันทีเลย แน่นอนว่าวันหนึ่งพวกท่านก็รู้ว่าฉันโกหก พวกท่านเริ่มดุด่าฉันและบอกว่าฉันทำลายอนาคตตัวเอง ฉันบอกไปว่าฉันรู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรและไม่จำเป็นต้องเรียนด้วย คืนนั้นเราทะเลาะกันใหญ่โตก่อนที่ฉันจะเข้าห้องนอน เวลาผ่านไปวิดีโอของจอห์นนี่เริ่มบ้าขึ้นและหามขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มแกล้งคนแปลกหน้าไปทั่ว ครั้งหนึ่งเขาประกาศว่าจะเทสีใส่คนแรกที่เขาได้เจอในวันนั้น ถ้าผู้ชมบริจาคเงินมาให้ถึงเป้าหมาย ผู้คนอยากเห็นว่าจอห์นทำแบบนั้นมากก็เลยบริจาคเงินให้เขาอย่างรวดเร็ว ในตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่ฉันสงสัยว่าแบบนั้นมันเกินไปหน่อยหรือเปล่า เมื่อฉันบอกจอห์นนี่ว่ากังวลเขาก็ขำและบอกว่าแค่นี้เบาๆเอง และอีกอย่างวิดีโอยิ่งขายหน้าเท่าไหร่ผู้ชมก็ยิ่งบริจาคเงินเท่านั้น เขาก็เลยดักซุ่มคนแปลกหน้าและสาดสีใส่คนคนนั้น เรื่องนั้นถ่ายทอดสดผ่านสตรีมของจอห์นนี่ หลังจากการอำครั้งนั้นจอห์นนี่กับทีมงานก็หัวเราะและวิ่งหนีไปเลย ฉันมองชายแปลกหน้าที่กำลังงงกับชุดที่พังแล้วก็รู้สึกสงสาร ฉันเองก็ไม่อยากให้สักวันหนึ่งต้องเจอเรื่องแบบนี้เหมือนกันน่ะฉันตัดสินใจช่วยเขา ฉันยื่นผ้าเช็ดหน้าไปให้และช่วยเขาหาห้องน้ำไปล้างเนื้อล้างตัว เขาขอบคุณฉันและกลับไป ผ่านไปสักพักจอห์นนี่ก็เลิกเข้ากล้องโดยสิ้นเชิง แต่ว่าเขากลับให้เพื่อนในทีมเดียวกันทำเรื่องโง่ๆแทนเขา เขาจะได้ถ่ายทุกอย่างเอาไว้และคุยกับผู้ชม และในวันหนึ่งฉันก็ไปที่สตูดิโอเขา เขาเห็นฉันและรีบพูดอย่างสดใส โอ้ ต่อไปเราจะแกล้งคนนี้ล่ะ ฉันเกรงขึ้นมาเล็กน้อย เขาคิดจะทำอะไรเนี่ย จอห์นนี่บอกกับผู้ชมว่าถ้าบริจาคเงินมาถึงเขาแล้วก็ฉันจะต้องไปขึ้นรถของคนแปลกหน้า อะไรนะ แบบนั้นมันเกินไปแล้วและฉันก็ปฏิเสธในทันที แต่จอห์นนี่กลับตึงหน้าและพูดอย่างโกรธๆนี่เธออยู่กับพวกเรามาเป็นเดือนแล้วนะ แต่ว่าเธอยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนี้แหละเธอจะได้เป็นประโยชน์บ้าง ผู้ชมเริ่มเขียนคอมเมนต์แย่ๆถึงฉัน ฉันก็เลยตอบตกลง ผู้ชมบริจาคเงินถึงเป้าหมายที่จอห์นตั้งไว้อย่างรวดเร็ว แล้วเราก็ออกไปถ่ายวิดีโอ จอห์นนี่เลือกรถคันแรกที่เห็นซึ่งจอดอยู่ข้างห้าง คนขับรถเพิ่งออกจากรถเข้าร้านไปโดยเสียบกุญแจคาเอาไว้ ฉันรีบขึ้นรถและขับออกไปในทันที ในตอนนั้นฉันไม่เข้าใจเลยว่าตัวเองนั้นกำลังทำอะไรอยู่ ที่สำคัญเลยคือทำทำไมอ่ะ ฉันคิดว่าเพราะว่าตัวเองไม่อยากทำให้ผู้ชมต้องผิดหวัง จอนนี่ขับรถตีคู่กับฉันและถ่ายฉันลงสตรีม เราขับรถผ่านไปสองสามช่วงตึกจู่ๆก็มีเสียงรถตำรวจดังมาจากข้างหลัง เอาไม่นะ ไม่เอานะ ดูเหมือนว่าฉันจะงานเข้าสุดๆแล้ว ฉันรู้ตัวว่าไม่ควรทำตามที่จอนนี่สั่งเลย เขาตะโกนใส่ฉันจากรถเขาบอกว่าไม่ต้องจอดเพราะว่าผู้ชมกำลังเพิ่มขึ้น ฉันไม่อยากมีปัญหาเลย แต่ก็อยากสลัดตำรวจให้พ้นด้วย แต่ฉันขับรถไม่ค่อยเก่งจนในที่สุดตำรวจก็แซงฉันได้และขวางทางของฉันเอาไว้ ฉันต้องจอดรถและเมื่อฉันลงไปตำรวจก็จับกุมฉันในทันทีเลยล่ะ เอาไม่นะ ไม่เอาอ่ะ ฉันเห็นรถของจอนจอดอยู่ใกล้ๆ แล้วเขาก็มองจากหน้าต่างด้วยความแปลกใจ จอนนี่ช่วยฉันด้วย ฉันตะโกนแต่เขากลับบอกตำรวจว่าไม่รู้จักกับฉันมาก่อนก็จะขับรถหนีไป เขาทิ้งฉัน ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเป็นแบบเนี้ย ฉันต้องการทนาย ฉันพูดได้เท่านั้นกับตำรวจจะคุมฉันขึ้นรถ ฉันก็เลยไปอยู่ที่สถานีตำรวจ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปเลย ฉันรู้สึกกลัวแล้วก็รู้สึกผิด ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเสียเวลาไปกับคนเลวๆอย่างจอนนี่เนี่ย ฉันรู้ว่าเขาหลอกใช้ฉันและตราบใดที่ได้เงินเขาก็ไม่มีคำว่าพอและเล่นหนักขึ้นเรื่อยๆ ฉันไม่อยากเป็นแบบเขาแต่ก็สายไปแล้ว ฉันทำชีวิตตัวเองพัง ผ่านไปสักพักตำรวจก็มาหาและบอกว่าทนายที่ขอเอาไว้มาถึงแล้ว ฉันเดินเข้าไปในห้องเพื่อพบเขาและเมื่อเจอเขาฉันไม่อยากเชื่อเลย ปรากฏว่าทนายคือคนที่จอห์นนี่สาดสีใส่วันนั้น บังเอิญอะไรขนาดนี้เนี่ย แล้วเขาก็จำฉันได้ด้วย ทันใดนั้นฉันก็สำนึกได้ว่าตอนนี้ฉันซวยสุดๆ เพราะว่าทนายคนนั้นคงอยากเอาคืนและจัดการลงโทษฉันให้หนักอย่างแน่นอน แต่จู่ๆเขากลับยิ้มและพูด ดูท่าทางหนูจะเลือกคบคนผิดนะ แต่หนูยังมีจิตใจอบอ้อมอารีและมีคุณธรรมอยู่บ้าง งั้นลุงจะช่วย คุณไม่รู้หรอกค่ะว่าฉันดีใจขนาดไหนที่มีโอกาสแก้ไขเรื่องนี้ คุณทนายบอกว่าเขาจะไปคุยกับเจ้าของรถให้ และฉันจะได้ไม่ต้องโดนฟ้อง เรื่องไปได้สวยและทุกอย่างต้องเรียบร้อย ในวันถัดมาพ่อแม่ผู้เป็นห่วงฉันก็รออยู่ที่หน้าสถานีตำรวจ คุณทนายบอกว่าฉันเป็นคนดีที่หลงผิดไปนิดหน่อย แต่ว่าฉันได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างแล้ว และจะเป็นคนดีขึ้น แน่นอนว่าฉันไปขอโทษพ่อแม่ที่ไม่ยอมเชื่อฟังและเมินคำแนะนำของทั้งคู่ ฉันกลับไปที่โรงเรียนและตั้งใจเรียนอีกครั้ง ไม่ได้เจอจอนนี่กับเพื่อนเขาตั้งแต่ตอนนั้น ฉันว่าเขานิสัยไม่น่าคบเลย และฉันไม่อยากดูช่องเขาแล้ว ค่ะ บางทีหลังเรียนจบฉันคงเป็นพนักงานเสิร์ฟธรรมดา แต่คงดีกว่ากลายเป็นบล็อกเกอร์ที่ไร้ยางอายกันแล้วกัน เรื่องฉันจบลงด้วยดี แต่ฉันแปลกใจอย่างหนึ่งคือ มันมีผู้ชมทางอินเทอร์เน็ตที่พร้อมดูสิ่งที่วล็อกเกอร์น่าเกลียดโลภมากและเหยียดหยามคนอื่นทำจริงๆน่ะเหรอ นอกจากนี้ผู้ชมเหล่านั้นยังพร้อมจ่ายเงินเพื่อให้คนธรรมดาโดนกลั่นแกล้งด้วย ฉันเก็บมานั่งคิดว่าใครแย่กว่าบล็อกเกอร์ที่ถ่ายเรื่องไร้แก่นสารหรือว่าผู้ชมที่จ่ายเงิน ฉันหวังว่าในกลุ่มพวกคุณจะไม่มีคนใจร้ายและรสนิยมนะ เขียนคอมเมนต์กันมาได้เลยว่าคุณคิดยังไงบ้าง ฉันหวังว่าโลกใบนี้จะมีคนดีเยอะกว่าคนเลวนะคะ